มาแล้วจ้า มากินยำกับแม่เพ็ญนะจ้า ยำปลาหมึกกุ้ง ลูกชิ้น ชิ้นเนื้อยำปลาหมึกกุ้ง เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ไปเลย อู้หอนครับ โอ้ยลืมหมู <laughs> ลืมหมูลืมหมู หมูจ้ะหมู หมูลวน ใส่ลงไป คลุกเคล้า คนให้เข้ากัน เฮ็ดยำกินเองจ้า ทำยำกินเอง ยำใส่อัน ปลาแดกปลาร้านะพระเจ้า เซฟแน่นอน ชิมก่อนโอ้ ชิม จ้ะใส่น้ำปลาเพิ่ม มาเด้อพี่น้องเด้อมากินยำกับแม่เพ็ญเด้อจ้า ยำ ปลาหมึกกุ้งหมู ลูกชิ้นชิ้นเนื้อ ใส่ลงไปมีอย่างก็ใส่ใส่ไป แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอนพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บเต็มหมดก่อน มาเด้อจ้ามากินยำกับแม่เพ็ญเด้อจ้าแซ่บแซ่บ แซ่บบัตตะแดงซิมแล้วบ่ แซ่บแซ่บ ชิมแล้วแซ่บ อร่อยแซ่บนัว โอ้ยฮ้อนเลย คลิปนี้ก็สำนี้ก็เด้อพี่น้องฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไปกินก่อนจ้า มาเด้อจ้าเด้อ มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า ยำกุ้งปลาหมึกหมู ลูกชิ้นจ้า เฮ็ดเองจ้า กินเองจ้า แซ่บแน่นอน <laughs> แซ่บแต่แดงซิม ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย